สวัสดีครับบอลฮับ ช่วงข่าวมาละฮับ จะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ความคืบหน้าของการเสริมทัพของทีมในพรีเมียร์ลีกกันครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจ่อคว้าตัววิตาลีมิโกเลนโกแบ็กซ้ายของดินาโมเคียฟมาร่วมทัพโดยค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโร คาดว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีจะบินมาตรวจร่างกายพร้อมกับเซ็นสัญญาในเร็วๆนี้ ซึ่งจากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้ลูก้าดีนแบ็กซ้ายของทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมตามรายงานของฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวสายกีฬาชื่อดัง ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกครับโทมัสทูเคิลกุนซือของเชลซีเปิดเผยว่าสถานการณ์ในทีมสิงโตน้ำเงินครามตอนนี้กำลังประสบปัญหาในแผงมิดฟิลด์หลังจากล่าสุดมีการรายงานว่าจอร์จินโยและลูเบนลอฟตัสชีกมีอาการบาดเจ็บจากนัดที่เสมอกับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้เขาอาจจะต้องเสี่ยงเข็นเอ็นโกโลกองเต้และมาเตโอโควาซิชที่สภาพร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักลงสนามในเกมที่จะปะทะกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โดยในขณะนี้เชลซีมีมิดฟิลด์กลางสนามที่พร้อมใช้งานอยู่เพียงสามรายนั่นก็คือเอ็นโกโลกองเต้ซาอูล ยีเกตและมาเตโอโควาซิชที่เพิ่งกลับมาซ้อมได้ขณะที่ลอร์ดบาร์คลีย์เป็นผู้เล่นที่ถนัดเชิงรุกมากกว่า ทั้งนี้ครับเชลซีเหลือผู้เล่นที่ใช้งานได้ไม่มากนักหลังจากที่ก่อนหน้านี้โรเมลูลูกากู ติโมแวร์เนอร์ คาลัมฮัตสันโอดอยและเบนชีเวลก็ถูกตรวจพบว่ามีผลตรวจเชื้อโควิดเป็นบวก ปิดท้ายกันที่ข่าวในบ้านเรากันบ้างครับอเล็กซานเดรกามากุนซือมากประสบการณ์ชาวบราซิลโพสต์ปิดฉากการทำงานในประเทศไทยลงเรียบร้อยแล้ว กุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีตัดสินใจประกาศแยกทางกับปราสาทสีฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากทีมดังจากภาคอีสานได้มาซาทาดะอิชิอิอดีตกุนซือของสมุทรปราการซิตี้เข้ามาคุมทัพแทน นอกจากนี้กุนซือชาวบราซิลยังได้โพสต์ขอบคุณทุกคนในเมืองไทยที่สนับสนุนเขามาโดยตลอดและถึงเวลาแล้วสำหรับการหาความท้าทายใหม่อเล็กซานเดรกามาถือเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของไทยลีกโดยคว้าแชมป์มามากกว่า สิบสอง รายการนับตั้งแต่ย้ายมาคุมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสี่ ต่อด้วยลีโอเชียงรายและเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงยังมีโอกาสคุมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวันหลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว